สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ จัดเป็น Isuzu D-MAX นะคะผ่อนถูกหน้าหล่อมาให้กับคันนี้นะคะ เครื่อง 1.9 ตัว Z ปี 2019 นะคะ ราคาเงินสด 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,500 บาทตลอดสัญญามาดูรถเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานเลย ด้านหน้านะคะน็อตเดิมโรงงานนะเบรก ABS ด้วยเครื่องนิ่งเครื่องแน่นนะคะคันนี้ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟตัดหมอกนะคะด้วยเนาะ ถัดมานะคะแม็กอัลลอยติดรถนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้งานเน้นใช้งานยาวๆเลยนะ ภายในเลขไมล์80,000 โลเท่านั้นจ้ะ ไมล์80,000นะคะ ปี 2019 เนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีกุญแจรีโมทนะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ ฟังก์ชันที่ฟังเพลงก็จะเป็นแบบเครื่องเล่นวิทยุ แต่ว่าลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะ คันนี้นะคะเบาะผ้ารอบคันเบาะชำรุดเราเก็บงานให้นะ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้าเลยนะคะ แคปเปิดได้เนาะเดิมโรงงาน ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ ด้านหลังกันชนท้ายยังอยู่ครบนะ ไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ เม็ดอาร์คเดิมชัดเจน นี่น็อตฝั่งนี้ก็เดิมๆนะคะ สวยงาม ก็สำหรับ FC ท่านไหนสนใจอยากจะได้รถแบรนด์หลักนะคะ ผ่อน 6,500 บาทตลอดสัญญาเริ่มต้นฟรีดาวน์นะจัดไปเลยกับนัทซึนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า